Hello.
Hello.
How are you? Let's hello coming.
ขอน้ำเนี่ยสวยดิ
เรียกเขาตะเขียนเขา
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ เบลก็ทำสวนทำอะไรของเบลเสร็จเรียบร้อย เบลก็เดินเข้าไปแพ็คของ run ออเดอร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนกันมาไม่ขาดสาย ใครสนใจมะขามกวน มะขามหวานกวนใส่มะพร้าวนะคะ เป็นของดีเป็นของฝากจากจังหวัดเลยมีเจ้าเดียว เจ้าแรกเจ้าเดียวของแม่น้องดีมนะคะ อร่อยมากๆ ทุกคนคะใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลตรงนี้ได้เลยนะคะ ในช่องทางการติดต่อที่เบลให้ไว้ในคอมเมนต์นะคะ ทุกคนคะกุนเชียงของเราก็มีพร้อมส่งนะคะ ทั้งปลาสลิดแซลมอนอกไก่ แล้วก็จะมีปลาร้าบองสุกและดิบ3กระปุกร้อยคือเกาใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลกันได้ตลอดเลยนะคะ วันนี้เบลก็จะเข้าไปส่งของก่อน แล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็แต่งตัวให้เด็กๆกินข้าวกันเรียบร้อยเบลก็จะมาจัดแจงรถที่นอนให้ลูกเนาะทุกคนสะบงสะบัดออกก่อนเพราะว่าเมื่อวานเราก็เห็นคุณน้องงองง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 งูนะคะ มาเดินอยู่แถวนี้ เราก็แบบ ไม่ว่ากันเท่ากับบ่ว่ากันเท่ากับย่างหนีสะก่อนเดี๋ยวให้นางเลื้อยออกไปก่อน วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ พี่เตยก็ลงไปเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเบลบอกพี่เตยไว้ว่าเบลจะตามไปช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าเบลจะต้องไปส่งของด้วยทำหลายอย่างอยู่ในบ้านทำงานของเราก่อน แล้วก็ไปช่วยพี่เตยเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคนเด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะฤดูเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะเป็นช่วงของเดือน11 12 ช่วงปีใหม่นะเกี่ยวเขาแล้วก็จะปีใหม่พอดีอะไรอย่างนี้โอ้ยลมพัดมาวีวีกีเขากีล้อมกองไฟร้องเพลงสนุกสนานเฮฮาอีสานบ้านเฮาประมาณนี้เลยนะทุกคน เบลชอบที่ช่วงหน้าหนาวมากๆมันเป็นอะไรที่อากาศดีโอ้ยมันไม่ค่อยมียุงด้วยหน้าฝนนี่ยุงยุงจากบางอย่างอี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 อยู่ข้างหูนะมันน่ารำคาญมากเลยนะทุกคนแล้วพอเรามาเจอช่วงหน้าหนาวอ่ะมันอากาศดีมากๆเบลไปส่งของเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะก็ขับรถมาที่ทุ่งนาของ พี่เตยนะคะ ก็มันจะทางผ่านจะกลับบ้านนั่นแหละทุ่งนาที่พี่เขยกับพี่เตยทำไว้ก็จะเลี้ยวเข้ามาเบลมาบ่อยนะที่เนี่ยทุกคนมากับป้ามากับพี่อะไรอย่างเงี้ยมาให้อาหารปลาก็มาบ่อยก็เลยจำทางได้
Hello.
Hello.
How are you? Let's hello coming.
How are you? <laughs> You so tired ไหม <laughs> Let's along coming, let's along coming. Hello.
วันนี้เบลแวะไปที่หน้าเซเว่นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะไปซื้อแตงโมจินตลามา2ลูกค่ะ ลูกละ30 บาทนะทุกคนซื้อมาทุ่งนา2ลูก แล้วก็ซื้อขนมนมเนยมาให้แนวเย็นๆมาให้เด็กๆกินด้วยนะให้หลานๆด้วยลูกเราด้วยอะไรเงี้ยกินด้วยกัน มาถึงแล้วก็เห็นพี่เตยนั่งพักเหนื่อยอยู่ที่เถียงนาเนาะทุกคนเบลก็เลยมาลงเกี่ยวข้าวก่อนเลย พี่เตยก็เลยบอกว่าให้ไปลงตรง ทุ่งนี้แล้วกันมันจะได้ร่มๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้อยู่ใกล้ๆลูกด้วยเบลก็เกี่ยวคนละที่กับพี่นะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะลงเกี่ยวข้าวน่ะจริงเบลเคยบอกทุกคนไว้ใช่ไหมว่าเบลไม่ค่อยแพ้อะไรแต่เบลแพ้เวลาที่เบลลงทุ่งนาเนี่ยเบลคันเบลจะถ้าไม่ได้ใส่อะไรคุ้มกันไว้เลยอ่ะมันจะหญ้าหรืออะไรก็ตามมันจะทำให้เบลคันมากทุกคน เวลาเบลลงทุ่งนาหรือทำสวนทำไร่เนี่ยเบลต้องใส่แบบนี้ใส่ผ้าคลุมอันนึงแล้วก็ใส่หมวกใช่ไหมแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวใส่รองเท้าบูทใส่กางเกงขายาวใส่ถุงมือเวลาที่เราจะเกี่ยวข้าวนะทุกคนถ้าเราไม่ใส่ถุงมือไม่ได้มันไม่ safety เราต้องใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าเกี่ยวมันคมมากทุกคนมันเกี่ยวมันคมแห้งต้องใส่ถุงมือแบบนี้ถ้าเป็นถุงมือที่ว่ามีตุ่มๆด้วยอันเป็นยางๆอ่ะอันนั้นเนี่ยมันจะร้อนแต่ถ้าเกี่ยวข้าวน่ะใส่ถุงมือที่มันเป็นไหมพรมมันจะระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะทุกคนเมื่อก่อนน่ะโอ้ยเบลเซียนมากเลยเด้อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวทำไร่ทำนานี่ บ่เฮ็ดกับบ่ได้ถือค้อนนะจ๊ะ <laughs> น้องอนาก็นอนหลับนะทุกคนหลับอีกแล้วตอนขาไปส่งของอ่ะไม่หลับนะแต่ว่าพอขากลับมานะหลับอยู่บนนี่แหละเบลก็เลยขับรถมาจอดไว้ที่ร่มต้นไม้ก็เลยให้นางนอนอยู่ตรงนี้ลมพัดเย็นสบายมากทุกคนอยู่ในร่ม <laughs> สิ่งไหนที่อดินกับอนาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะทุกคนตกปลาหรือว่ามีคลองน้ำมีทุ่งนาอะไรใดเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตื่นเต้นมากเวลาที่เห็นหลานๆเบลแบบว่าเล่นอะไรสนุกสนุกแบบ ตกปลาหรือว่าไปเล่นแบบว่าอยู่กลางทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบตื่นเต้นมากเลยนะคะทุกคน <laughs> เบลก็ถามลูกอยู่นะทุกคนว่าชีวิตแถวบ้านแม่เนี่ยชีวิตที่อีสานบ้านแม่เนี่ยสนุกไหมชอบไหมเบลก็ถามลูกอย่างงี้ลูกก็ตอบว่าชอบนะทุกคนเขาก็แบบ enjoy มากเวลาที่เราพาไปไหนไม่ค่อยแบบว่านี่หรอกขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆแม่เขาก็มีความสุขแล้วค่ะการเกี่ยวข้าวหลายๆคนก็คงจะเคยเกี่ยวข้าวเนาะบางคนอาจจะไม่เคยด้วยซ้ำแต่เบลทำมาตั้งแต่เด็กนะทุกคนเนี่ยถ้าต้นข้าวที่มันยัง ยืนตรงอ่ะมันจะเกี่ยวง่ายแต่เมื่อไหร่ที่ข้าวมันลงไปนอนยาราบอยู่ตรงทุ่งนานะทุกคนโอ้ปวดหลังขั้นสุดบอกเลยแบบต้องก้มบางทีน่ะเวลาเขาล้มน่ะเขาจะข้าวมันจะล้มไปไม่เป็นคนละทางเงี้ยโอ้ยว่ามันขี่รถอันขึ้นเขาเหรอทุกคนหมุนไปทางนี้แล้วก็หมุนมาทางนี้เวลาที่เราเกี่ยวข้าวเนาะถ้าเราไม่จับให้มันคู่กันน่ะมาวางไว้สวยๆเนี่ยตอนที่เขาจะมัดข้าวให้มันเป็นแบบว่าเป็นมัดเป็นมัดมันจะได้เก็บง่ายๆคนที่มัดน่ะจะลำบากก็เลยต้องเกี่ยวแบบนี้แหละทุกคนเนี่ยการเกี่ยวข้าวคิดถึงสมัยเจ้าของตั้งแต่กลับมาเที่ยวบ้านทีไรก็ไม่ค่อยได้มาเกี่ยวข้าวหรือว่าทำไร่ทำนาช่วยพี่เตยสักเท่าไหร่เนาะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่ถาวรใช่ไหมอยู่บ้านเฮาแบบถาวรเลยก็จะมีกิจกรรมให้เราทำเยอะหน่อยนะทุกคนมันสนุกดีนะเวลาที่เราได้ไปทำอะไรแบบนี้มันเหนื่อยก็จริงแต่ว่าพอเราได้ทำแล้วคือคนเราอ่ะถ้าคนสบายก็คือคนตายเท่านั้นเด้อค่ะอีหลีคนสบายก็คือคนตายนอนอยู่ซื่อๆนี่ก็คือตายแล้วนะคะแต่ว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องขยับเขยื้อนร่างกายนะก็สั่นมันก็สิเจ็บสิป่วยก็จะเป็นที่นอนติดเตียงเนาะคุณยายสาหรือว่าป้าเบลเนี่ยขยับเขยื้อนตัวอยู่ตลอดเวลาจะมาให้เรานั่งนิ่งๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคนร่างกายมันจะจมเราก็ต้องทำขยับเขยื้อนเหนื่อยก็พักนั่งพอหายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาทำต่อมันจะให้ร่างกายของเราเนี่ยกระฉับกระเฉงเลยนะแล้วแบบว่าบอดี้เฮานี่มันก็สิเฮ็ดให้เฮามีพละกำลังเบลนี่แบบว่า ย่างอยู่เบิดมือค่ะไม่ผอมให้มันรู้ไปสิจากที่แบบว่าเราก็เป็นคนพุงใหญ่ๆใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยเบลโทรคุยกับแม่เบลก็เลยเปิดพุงให้แม่ดูแม่เบลชมเบลนะทุกคนบอกโอ้ย มีเอวแล้วเห็นเอวแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยเขินโตเบ็ดอยู่บ้านนี้ว่าแม่ย่องเจ้าของ <laughs> ก็ไม่เคยมีเอวเลยนะจากที่ตอนอายุ14น่ะตอนนั้นน่ะน้ำหนัก50มาเรียนปวชปวสก็ประมาณ55 56เนาะพอมาเขา มาทำงานที่เกาะสมุยก็เริ่ม60พอเริ่มแบบว่ากินเบียร์เก่งมาอยู่ภูเก็ตก็65ลดลงมาเหลือ63ก็60ก็65อ้าวตีขึ้นตีลงอย่างนี้แหละเพราะว่า1เราทำงานตอนกลางคืนทุกคนเราจะนอนกลางวันซะมากกว่าแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนก็คือ มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะทุกคนแต่เราจะดื่มเบียร์น่ะเยอะมากเบลอะดื่มเยอะมากเลยนะทุกคนเหล้าเบียร์อย่างเงี้ยก็คือไม่เคยขาดเลยทุกคืนแบบเมาหัวลาน้ำแบบโอ้ยวันไหนที่แบบว่าแบบแห้งมากๆอะแทบลุกไม่ได้ล้มทั้งยืน <laughs> อย่างนี้ก็มีนะเป็นคนใช้ชีวิตที่แบบคุ้มมากๆนะทุกคน คุ้มมาก แต่ว่าพอเราโตขึ้นมานี่ ในวัยที่แบบว่า 30 แล้ว 31 แล้วสิใกล้ 32 เนี่ยปีใหม่มาก็จะ 32 อยู่แล้วนะทุกคนปะ ทำไมไม่ย้อนกลับหลังบ้างวะ <laughs> แต่ว่าเข็มนาฬิกามันก็ไม่ย้อนกลับหลังดีนะบทเรียนของเราเหมือนกัน ก็มีแต่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เราก็จะขอสู้แล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันไปให้ได้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบทเรียนสอนให้เราสู้ แล้วก็เราสามารถสอนลูกสอนหลานของเราให้ยืนหยัดมั่นคงต่อสู้ชีวิตไปกับสังคมใดนะคะ เกี่ยวข้าวได้ไม่เท่าไหร่ทุกคนน้องอนาก็ตื่นเนาะพอเขาตื่นมาแม่หนูหิวหนูนั่นนี่ก็เลยไปเอาเสื่อมาปูตรงที่ว่าเบลใกล้ๆเบลเกี่ยวข้าวมันจะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็มาเอามาปูตรงร่มเนาะเอาแตงโมมาให้ลูกกินนั่งกินแตงโมเย็นสบายมากทุกคนบรรยากาศดีนะก็นั่งพักเหนื่อยสักนิดนึงแล้วก็ให้ลูกกินแตงโมแต่อะไรให้เสร็จแล้วเขาก็เล่นตามอัธยาศัยเพราะว่าหลานก็อยู่เนาะก็เล่นอยู่ด้วยกันนี่แหละนั่งเล่นอยู่สักพักเนาะทุกคนเบลก็เดินไปเกี่ยวข้าวต่อตะเว้นกำลังสิตกดินเห็นพี่เตยเดินมาจากอีกทุ่งนึงเนาะบอกว่าไปไปกลับบ้านได้แล้วนะคะเพราะว่า ตะวันจะตกดินแล้วถ้าเรายังเกี่ยวอยู่มันจะมืดมันมืดเร็วมากเลยนะทุกคนแล้วมันไม่มีสายไฟเข้ามาในเนี้ยเวลามันมืดมันจะมืดตึ๊ดตื้อเลยจะมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนทางกลับมาก็จะมีควายอยู่ตรงนี้มีนกกระเรียงมาเลี้ยงควายนะทุกคนเบลก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยก็พาเด็กๆนั่งรถกลับบ้านดูหน้าเบลดิแดงเลยร้อนเลยนะทุกคนมันร้อนมากแล้วเราใช้energy ในร่างกายเนี่ยเยอะมากแต่ใดๆก็คือลูก enjoy แห้งอันน่าก็มีความสุขหลายได้ขี่รถทุกคนค่ะเบิ่งพูนะโอ้ยมีความสุขมากพี่อดินก็ตื่นเต้นไปกับทุกสิ่งแล้วก็เหนื่อยด้วยนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้นอนกลางวันบ่ได้นอนกลางวันทุกครั้งก็จะนอนไปกับรถใช่ไหมก็หน้าตาก็จะแบบสดชื่นแต่ถ้าวันไหนไม่ได้นอนกลางวันกับหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะเมื่อยแม่แม่หนูเมื่อยหนูง่วงนอนก็เลยพาลูกกลับบ้านพอถึงเวลากลับบ้านก็มาแวะกินข้าวที่บ้านพี่เตยก่อนอยากกินตำถั่วมากๆเลยอยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะทุกคนก็เลยไปตลาดได้ไก่ทอดมา2ชิ้นแล้วก็ได้บักถั่วมาแล้วก็ได้มะกอกมาใส่ส้มตำส่วนมะกอกนะหลายๆคนก็อยากให้เบลเอามาขายแต่เบล อยากจะรู้ไหมว่าทำไมเบลถึงไม่เอามามันเสียเร็วทุกคนถ้าแบบว่ามันอยู่ในความร้อนมันจะสุกเร็วแล้วมันจะเละมันจะแบบว่ามันจะไปไม่ถึงอ่ะมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะยากในการเก็บรักษาเบลก็เลยไม่ได้เอามาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่หลายๆคนเบลบอกว่าเบลจะทักไปหาถ้ามันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เบลไม่ได้ทักไปเพราะว่าเหตุผลนี้แหละทุกคนคือมันเสียเร็วแล้วก็มันยากต่อการเดินทางเบลก็เลยไม่ได้ทำนะคะทุกคนค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ตำถั่วเผ็ดๆแซ่บๆวันนี้เบลใส่พริกประมาณ3เม็ดนะคะทุกคนค่ะโอ้ยตำแล้วตำอีกซิมแล้วซิมอีกเรียกหลานมาชิมแล้วก็เจ้าของก็ใส่น้ำปลาร้าคือเก่าโอ้ยรสเกียร์มาเองหลานเบลบอกแต่ว่าเบลชอบเค็มกับบ่กินกับซ้ำเพราะว่าพี่เตยก็ทำกับข้าวอยู่แล้วก็ พี่เขยก็ได้กับข้าวมาอีกอย่างหนึ่งเบลก็สิตำบักถั่วค่ะเบลกินตำบักถั่ว เข้มๆเผ็ดๆมันก็สิแซ่บจะเลิศมากเลย <laughs> เบลยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้กินแต่ข้าวเช้าอย่างเดียวไปส่งของกุลีกุจอกับไปนั่งเกี่ยวข้าวน้ำเอื้อยก็บ่ได้กินอย่างได้กินแต่แตงโมนั่นแหละทุกคนแล้วก็กลับมาถึงบ้านมือสั่นเลยใจสั่นและหิวข้าวแห้งค่ะกับข้าวของเราก็ประมาณนี้ทุกคนลวกดอกแค ต้มเนื้อนะคะ แล้วก็ผัดแตงกวาใส่หมูแล้วก็มีตำถั่วและไก่ทอดนะคะทุกคนมาเด้อจ้ามากินข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะกินกับตำบักถั่วเผ็ดๆเข้มๆนะ ตำทีไรก็นึกถึงคุณตาเบลทุกทีเวลาที่ทำกับข้าวเบลก็เคยเล่าไปแล้วแหละ ตำทีไรก็นึกถึงทุกทีแบบยายเบลตำแรกๆเนี่ยได้ล่ะพอเฮาบ่มีแขว ยายเบลบอกประมาณว่าให้เบลตำถั่วให้มันแบบเละๆหน่อยเพราะว่าคุณตาเบลฟันไม่ดีเบลไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นฟันไม่ดีไม่ดีคืออะไรเพราะว่าเขาเป็นเด็กหน่อยเราก็ประมาณเราไม่อยากทำเฮ็ดแล้วก็แล้วหรือแบบตำเนี้ยมันก็คือตำถั่วจะมาตำให้เละทำไมอะไรประมาณเนี้ยสำหรับเบลนะแต่ว่าคนไม่มีฟันบ่มีฟันก็คือบ่มีฟันมันไม่สามารถเคี้ยวได้ถ้าเราไม่ทำให้มันเละๆอ่ะทุกคนมันก็เลยยากคุณตาเบลวันนั้นเบลจำไม่เคยลืมแกได้แบบว่ากินแต่น้ำมันทุกคนกับแบบ อันไหนที่มันเละอยู่ก็ได้กินแต่อันไหนมันบ่ได้เละก็คือบ่ได้กินเลยบักถั่วนะเบลแบบว่ารู้สึกผิดมากๆเวลาที่แบบตำถั่วทีไรแต่มันก็อร่อยนะตำแรงๆนี่เลยล่ะพอเฮาบ่มีแขว <laughs> ตำทีไรก็นึกถึงทุกทีโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยถ้ากลับมาเบลจะตำให้มันละเอียดแล้วเบลจะเอาไปปั้นใส่โหลปั้นซะก่อนจะเอามาตำพ่อจะได้กินแบบเละๆลึดเละๆลึดเลย <laughs> นะ เบลก็อยากให้กินแบบนี้แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วแหละทุกคนมันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ได้แต่นั่งคิดถึงคนที่ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กเขาจากเราไปแล้วแต่คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปอย่างว่าแหละทุกคนเฮาก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปใส่เวรใส่กรรมของเฮาต่อไปเมื่อไรหมดเวรหมดกรรมเมื่อไหร่ก็จะได้จากกันไปแบบนั้นแล้วนะคะก็ขอให้ลูกโตก่อนยืนหยัดในสังคมได้ก่อนดูแลเจ้าของได้ก่อนสิเป็นจังใดก็จังเป็นนะอันนี้คือความคิดจากใจเบลเลยนะทุกคนวันนี้ไปเกี่ยวข้าววันแรกโอ้ยสากไปเกี่ยวข้าวทุกคนขาตัวร้อนๆรุมๆต้องไปกินยาลดไข้แล้วแหละว่ามันข่อยจะไข้ติบัดนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้าวนานนะพอได้ไปเกี่ยวก็แบบมันมือนะไม่หยุดพักเลยทุกคนต้องไปกินยาแล้วแหละสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ